สวัสดีครับ อยู่กับช่องนิวสายเขียวนะครับผม อ่า วันนี้นะครับนี่ผมก็จะมาทำการ ตัดชำครับเจ้า ฟิโลด่างตัวนี้นะครับ เบอร์เบิ้ลมาร์คด่างนะครับ อุปกรณ์ที่ผมเตรียมไว้ก็คือจะมี มีดนะครับ แล้วก็มีปูนแดงครับ เพื่อทำการ ทาแผลเขาที่เราตัดนะครับ ครับ เรามาดู กันครับว่าเราจะตัดตรงไหนดี โอเคครับ น่าจะเป็น กิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้นะครับ เพราะว่า เพราะว่ามันมีราก ตรงนี้มีรากเลยนะครับ ผมจะตัด ตัดตรงนี้เลยนะครับผม อ่ะ ผมขอตัดแป๊บหนึ่งครับผม อ่ะ โอเคครับ หลังจากที่ผม <laughs> ตัดไปแล้วนะครับ ก็ตัดผิดตัดถูกนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมก็จะใช้ปูนแดงนะครับ ทาแผลเขา โอเค โอเค ทาอย่างนี้นะครับ เพื่อป้องกัน เกิด เชื้อราหรือเน่าได้นะครับ ทาเลย อ่ะ ได้แล้วครับ นี่จะเป็นท่อนที่เราจะเอาไปชำกันนะครับ ได้ โอเคครับ ส่วนท่อนเขาที่ตัดมานะครับ เราก็ จะทาด้วย ปูนแดงเหมือนกันนะครับ ทาไปเลยครับ อ่ะ ทาเสร็จเรียบร้อยครับ มา เดี๋ยวผมก็จะมาพาดูความด่างของเขานะครับ แต่ละท่อนที่ผมตัดมาครับ อ่ะ นี่ท่อนนี้ครับ ท่อนนี้ผมก็ตัดมา ด่างสวยมากครับ เนาะ มี มีหลอดหลอดหนึ่งครับ หลอดนี้ก็ด่างตั้งแต่เป็นหลอดนะครับ แต่ว่า ถ้า ท่านผู้ชมนะครับ อยากจะตัดก็แนะนำให้ ให้ใบเขากลางก่อนค่อยตัดก็ได้นะครับผม พอดีผมตัดมาไม่ทันสังเกตนะครับ เหมือนกัน ความด่าง ด่างสวยมาก ครับ อืม แล้วก็มียอดนี้ครับ ยอดนี้นี่ เผือกไปเลยครับผมครับ แต่ว่าหลอดนี้ก็เขียวอยู่นะครับ ก็โอเคยังมีเส้นเขียวอยู่ ก็ลองชำดูครับ ว่าจะออกมาเป็นยังไงครับ นี่ก็ด่างสวยครับผม ด่างทุกใบนะครับ มีใบนี้ หลุดมาใบหนึ่งครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปดู การเตรียมวัสดุปลูกครับผม โอเคครับ วัสดุในการชำของผมก็จะมีแค่สองอย่างนะครับ ก็จะมีเป็นตัว มะพร้าวสับนะครับ แล้วก็เพอร์ไลท์นะครับผม ตัวนี้ก็เอามา ผสมให้เข้ากันเลยครับผม ครับผมผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมกระถางที่ผมใช้ครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อ่าประมาณหกนิ้วนะครับผม อ่า อ่าครับ ผมก็นำตัว เบอร์เบิ้ลมาร์คด่างตัวนี้ครับ มาแช่น้ำยา เร่งรากครับ บี วัน นะครับแช่ไว้สัก ครึ่งชั่วโมงพอครับผม ครับต่อไปก็นำวัสดุที่เราเตรียมไว้ครับใส่กระถางได้เลยครับผม ใส่ไปรองก้นกระถางประมาณนี้นะครับแล้วก็ใส่ ปุ๋ยละลายช้านะครับ ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปก็ ครับนำลงกระถางเลยครับผม ก็จะใส่ประมาณนี้ครับผมครับ เนาะแล้วก็เอา วัสดุปลูก ใส่ตามลงไปเลยนะครับผมครับ ใส่ประมาณนี้นะครับ ครับผม โอเค เดี๋ยวผมเอาวัสดุปลูกใส่เลยครับผม เรียบร้อยครับเอา ดินใส่กระถางเรียบร้อยแล้วก็ออกมาเป็นสภาพนี้ครับ ครับ แบบตอนนี้ครับก็ ใส่กบลงไปเลยครับถ้ามีหน่ออยู่ข้างล่างครับก็ไม่เป็นไรนะครับผม เพราะว่าวัสดุที่เราใช้ปลูกเนี่ย จะมีความโปร่งอยู่แล้วนะครับ เนาะถ้าเกิดว่ารากเขาเดินดีปุ๊บเขาก็จะแทงหน่อออกมาได้ สบายๆครับผมครับ อ่ะโอเค ก็รดน้ำเลยครับผม ใบพับละ โอเคต่อไปก็ เอา เข้าที่อบนะครับเดี๋ยวผมจะเตรียม ถุงพลาสติกไว้เพื่ออบนะครับ อ่าครับที่อบของผมก็ง่ายๆเลยครับผมครับใช้เป็นถุงใสอย่างเงี้ยไซส์ใหญ่ๆหน่อยครับแล้วก็ผมเอา อ่าถาดมารองไว้นะครับผม เดี๋ยวเอาต้นไม้ใส่เลยครับ ครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม อ่าครับเหลือกระถางหนึ่งที่ผมแยกอบเอานะครับอ่าโอเคแล้วก็ปิดฝาถุงไว้นะครับ อ่าเรียบร้อยครับก็จะอยู่ในสภาพนี้นะครับ ก็จะอบไว้สักประมาณ อ่า หนึ่งเดือนหรือว่า สี่สิบห้า วันก็ได้นะครับผม ก็ต้องรอดูการเจริญเติบโตของเขาอีกทีหนึ่งครับ ถ้าเกิดว่า รากเขา ออกไว อ่า แล้วก็ แตกกอ ดีแล้วครับ ก็สามารถ เอาเขาออกมาจาก ถุงอบได้เลยนะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นที่ผมตัดชำไว้ก่อนหน้านี้นะครับนะครับ ก็ตัดมาจากต้นเดียวกันครับ แต่ว่าจริงๆว่าจะตัดทิ้งครับ เพราะว่า นี่ครับ ใบเขาออกมาเขียว เขียว เอ่อ สองใบ นะครับ ผมเลยตัดทั้งยอดเลย ก็เลยลองเอามาชำดูครับผมก็นี่ครับ แต่ว่าต้นนี้ผมอบไปแค่ สิบห้า วันนะครับ ก็ออกมา ก็เขียวเหมือนเดิมครับ <laughs> ครับ เดี๋ยวยังไงผมมา อัปเดตให้นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามช่องนิวสายเขียวให้ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ